สวัสดีครับทุกๆคนนะครับกลับมาพบกันเหมือนเดิมแล้วนะครับวันนี้วันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง นะครับหลังจากหายไป สาม วันนะครับผมไปเที่ยวธุระมานะครับผมนะอ่าวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ทุกคนดูเช่นเคยนะครับวันนี้ วิเคราะห์บอลคู่วูล์ฟแฮมป์ตันนะครับเจอกับเชลซีนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับเวลาตีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอ่าเข้าสูตรมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กันกี่ประตูนะครับ มาดูฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันก่อนเลยนะครับว่าทำได้กี่ประตูนะครับเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลยนะครับอ่าทำได้สอง สามทำได้สามประตูนะครับสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับอ่า โอเคครับส่วนฝั่งของเชลซีนะครับทำได้เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทำได้แปดประตูนะครับ กรอกแปดนะครับโอเค ต่อไปมาดูอันดับกับคะแนนนะครับอันดับกับคะแนนของเชลซีอยู่อันดับห้านะครับคะแนนยี่สิบสองนะครับ เชลซีอันดับห้าคะแนนยี่สิบสองนะครับ โอเคครับต่อไปวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับอันดับสิบสามคะแนนสิบเจ็ดนะครับ อันดับสิบสามคะแนนสิบเจ็ด โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูราคาต่อรองนะครับราคาต่อรองของ คู่นี้นะครับเชลซีเปิดมาต่อที่ ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่งลูกนะครับก็คือ ครึ่งลูกควบหนึ่งลูกนะครับแล้วก็สูงต่ำสอง สองขีดสองจุดห้านะครับสองลูกควบครึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปกรอกกันนะครับ ทีมเอ่อเจ้าบ้านทีมต่อนะครับเอ้ยเจ้าบ้านทีมรองนะครับแล้วก็ต่อรองครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็สูง สองลูกควบครึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับ สูตรก็ให้ออกมาแล้วนะครับคู่นี้นะครับก็จะมีโอกาสสูงอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรก็แนะนำให้เล่นสูงแรกนะครับ ส่วนโอกาสที่จะชนะจะเป็นทางของฝั่ง เชลซีนะครับมีอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติที่เคยพบกันกันนะครับส่วนมากก็เชลซีจะชนะนะครับจากสถิติที่เคยพบกันแล้วส่วนมากจะยิงไปแค่ สองถึงสาม ลูกนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับโอเคครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับจากภาพรวมการวิเคราะห์ของผมนะครับก็จะเล่นไปที่เชลซีนะครับเต็งไปที่เชลซีนะครับส่วนสูงต่ำวันนี้ขอไม่เล่นนะครับจะเล่นไปที่เชลซีนะครับสำหรับวันนี้นะโอเคก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใครที่สนใจ อยากได้สูตรหรือว่าอยากเข้ากลุ่มมาร่วมเล่นด้วยกันนะครับก็ทักเข้ามาแฟนเพจได้เลยครับฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ